สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพามาตึกแหครับ คือเก่าครับนี่ หว่านปลาอยู่สระครับ สระอยู่ไกลพุ้นนะครับ ไป นี่แหครับ แห ไป เซียนปลาครับ เซียนปลาสระเลี้ยงครับ ไป รับชมกันนะครับ กำลังเดินทางอยู่ครับ
มาสระเลี้ยงนะ สระไฮ่นา
แดดแท้เนาะ หน้าแล้งซี่ละ กัดทุ่งนา ฮ้อนคัก มื้อนี้วันที่ 15 มื้อสงกรานต์ หาปลาย่าง ย่างกินเล่นสงกรานต์ครับ สิมีปลาบ่มีปลามาเบิ่งกันครับ ไปรับชมกันนะครับ นี่ครับสระ ฮอดแล้วครับสระ นี่ครับสระ เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
ขนาดที่นี่ปลาเยอะเลย
สระครับ ฮะ พี่น้อง เดี๋ยวผมจัดการทื่นจักบาทก่อน สิหมานบ่หมานเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งแล้วครับ นี่ครับ นายพราน มีน้อง เดี๋ยวก่อนนะครับนี่
แหห่างครับอันนี้
แหห่าง
แห 3 นิ้วพุ่นเด้
บาทแรก
มันหาว่าติดเด้อดิ บ่ได้เข้ามันเด้อดิ
ไป ปลาสิเต้นบ่ครับนี่ ไป จวด เรียบร้อย เป็นไงอันนี้
มันสิได้ลงน้ำบ่เนาะ
โอ้โห เต็มเลย นู่นๆ
ให้เมียมึงเอาอะไรมาใส่ดิล่ะ
นู่นๆๆ โอ้โห ดู ไผ่เต็มเลย
หาแนวมาใส่ดิล่ะ บ่ปานน่ะ
ห้าวก็ติดนี่
เออ
ห้ามปลาบึกเนี่ย มันมีปลาบึกไง บึกปลาสามสี เอาแต่ปลานิลนะ
เออ คัดออก
นู่นๆๆ <laughs> แหเดียว
พอ พอ เดี๋ยวพอแล้ว เมื่อ
ดูไผ่มัน
ห้าวเลยอะ
ห้าวดู ห้าวดู แหห่างน่าจะติดกันแหละ
ติดด้วยกัน
นี่งุ้มนี่ได้ฮอดปลาค่อเด้อนี่
ดูไผ่มัน
โอ้ ดึงนี่ถึงแล้ว
เออ มันเพียงแต่ว่ามันเนี่ยมาตามขาแหไหม มันไม่มีเผา
นี่ เคสอยู่ตรงนี้
ดึงเสียวสะเลยนะ
มึงมาถ่ายต้องฟ้องพุดพดอะไรเนี่ยผมถ้าได้ดึงนี่นี่
เออ
คนว่า
อะไรคือปะ
โอ้
ปวดไพ่ตรวจเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งจิล่ะ
ไอ้ มึงเลย
น้องซาหน่อยๆนี่ เบิ่งจิล่ะ
มันดึงไหม
อันนี้กำลังชี้ห้าวเด้เออมันซูนอยู่แต่ว่ามันไม่ติด
มันมันมีมันทำมันมีเพามีอะไรอยู่
เออ มันมีแต่งุ่มเอาแหละ มันไม่ติด
ลากเลยแล้ว
ต้องลากแมบมาเลยอ่ะ ลากแมบมาด้วยกันเนี่ยให้มันขามันแนบมาอย่างงี้โอ้นี่เข่งปะนิ่น
จะติดมาไหมจากตัวสองตัวถ้ามีเพามันติดเต็มอยู่แล้ว ดิ้นมาไหม
ดิน ออกแล้ว
ติด
โอ้มันจะได้งมมันนอกกูอ่ะ
งุ่มได้หอดปลาคอหมดแล้ว <laughs> ได้งุ่ม
เพราะมันไม่มีเผาไหม นี่ดินอยู่นี่
เอาติดไหมนั่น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 ติดมายุ
กูว่าแม่ปลานั่นอยู่ดอก
ปลาสวายปลาบึกหรือเปล่า
ปลาสวายนี่แหละ
ตะเล็กนอนยาพ่อได้ตื่น
โอ้
นอนอยู่อันพุ่นล่ะ
ปลาหมอ
เอาไหมปลาหมอเด้อ
นี่ อ๋อเอาปลาอะไร
อันนี้ครับ
แม่น
ปลาหมออีกแล้ว
เพิ่นรับได้บ่ได้เอามานำ
โอ้ อะไร
อีสุก
อีโซก กลางเว้ย
เอาปลาหมอเนี่ยมาปล่อยตรง
นี่ ปลาไหน
มีปลากลาง
สุก
หาปลานี้
โอ้เดี๋ยวปล่อย เนี่ยปลานิน
อันเดปานนี้
นี่นี่ นี่
อุ้ยรุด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 
โอ้ยหลุดหลุด หลุด เอ้ยหลุดซ้ำเอาปลานิน
เรา เอาน้ำคว้างอยู่เด้
นี่ครับผลงานกระดาษแหบ่แม่นแหเผาได้
ป้าเบิร์ดไข่อะไรลูกหอย หอยเหรอ
เรียบร้อยครับครับเดี๋ยวบาทสองครับถ้าเบิ่งกัน
นี่แหละมันคู่กันเลยเหรอพี่โฟ
มันก็อยู่เป็นหมู่กันนั่นแหล้ว
ไปแล้ว ถ่ายเลย
ถ่ายคลิปแล้วนี่ จังไปตัดเอาอหย่าง
ไหนอะ นี่อีสุก
โอ้ยอีสอกใหญ่
อีสุกอีสุก ไหนบ้างมึง
เดี๋ยวกดเพลงกันเลย
ป้าเบิร์ด
ครับ
ไอ้ปลาขาวเหรอ
ปลาทอง
มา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 อยู่ห้องมันแดด
อ่ะ
เอา
โอ้ย
มันหลุด โอ้
ดินแห้งอยู่
ไหม นี่นี่นี่ ปักมือกูขาเลยเอาหมอ นี่นี่นี่ตัวอีกตัว นี่ นี่ อย่าหลุดอีกนะ เดี๋ยวเราคุกไหม
อยู่ อย่า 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 หลานสิตก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิ้น
เบาๆ นะ
อ่ะ
ไป
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไป นี่ครับ ผลงานอีกตัว เห็นนะ โอเค จับปลาออกแล้ว
เอาใส่ถังกลับโลดก็ได้ตัว
ผลงานครับวันนี้
บ่มีทักใส่แล้วกันบ่
นี่ครับ
ถ้าก็สิไปเอาบักหุ่งอยู่นี่ บ่เอาเหี่ยตกถิ่มซื่อ
โอ้ย เอาโลด อยู่หั่นของยามันก็สิสุกอยู่ในน้องอยู่